สวัสดีค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกๆท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงศิลปินคนดังบันเทิงสำหรับคลิปนี้ จะมาดูโพสต์ที่น้องต้นข้าวโพสต์ถึงคนที่ไม่ควรอยู่ในสังคมแบบนี้ หลังจากเห็นโพสต์หนูขอโทษนะคะ ขออนุญาตเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เพราะอ่านจากโพสต์แล้วไม่ค่อยสบายใจเลยค่ะ หนูคิดว่าเมื่อคืนที่เจอกับพี่เขาที่เซเว่น พี่เขาเป็นผู้ชายค่ะ แล้วพอหนูเดินออกมาจากเซเว่นพี่เขาทัก แล้วบอกว่าพี่ติดตามน้องมานาน เดินเข้ามาทำท่าจะกอด ซึ่งหนูพูดว่าไม่ได้ค่ะพี่ กอดไม่ได้นะคะ พร้อมกับสีหน้ายิ้มยิ้มเขินๆ แล้วก็ไหว้พี่เขา ซึ่งพี่เขาก็ถามต่อว่าพักอยู่ที่ไหนครับเนี่ย หนูก็ตอบว่าแถวๆนี้ค่ะพี่ นี่คือเหตุการณ์ของเมื่อคืนหน้าเซเว่นค่ะ หนูไม่เคยลืมตัวนะคะ เจอแม่ๆพ่อๆแฟนคลับหนูยกมือไหว้เลย ยิ้มให้แม่ๆทุกๆคน แต่ที่เขาเป็นผู้ชาย ซึ่งหนูก็ดูตามความเหมาะสม ไม่ใช่ว่าแตะตัวไม่ได้นะคะ แต่ว่าบางทีหนูก็รู้สึกว่าไม่สมควรค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ หลังจากที่ฟังน้องต้นข้าวโพสต์ พ่อๆแม่ๆช่วยเป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวกันนะคะ น้องต้นข้าวทำถูกแล้วค่ะ ที่ไม่ให้เขากอด เขาเป็นผู้ชายและน้องเป็นสาวกำลังมีชื่อเสียงสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับรัญญาพายิ้มด้วยนะคะ ขอให้พ่อๆแม่ๆทุกท่านมีความสุขเดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ